เรียนดีมีความสุข จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน โรงเรียนอนุบาลศรีรัตนะ เป็นโรงเรียนดีใกล้บ้าน สถานศึกษาของชุมชน มุ่งพัฒนาการศึกษาอย่างรอบด้าน ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนิรมนนาคาธรผู้อำนวยการโรงเรียน Anubansrirattana ค่ะสำหรับนโยบายเรียนดีมีความสุขนะคะ โรงเรียนของเราบริหารจัดการความสุขดังนี้ค่ะ ความสุขที่1นะคะคือความสุขของผู้เรียนนะคะ โรงเรียนของเรา จัดสวัสดิการ เรื่องอาหารเครื่องแบบนะคะอุปกรณ์การเรียน รวมถึงทุนการศึกษาให้กับเด็กๆ นั้นได้มีความสุขมีรอยยิ้มนะคะ และที่สำคัญกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ โดยโรงเรียนของเราใช้นวัตกรรม Project Approach เข้ามาบูรณาการทำให้การเรียนการสอนนั้นมีชีวิตชีวานะคะ เด็กๆมีรอยยิ้มมีความสุขนะคะ แล้วก็สนใจในการทำกิจกรรมนะคะ รวมถึงการสร้างบรรยากาศอื่นๆนะคะ ในห้องเรียนนอกห้องเรียนให้มีสีสันสดใส มีบรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้ส่งผลโดยตรงความสุขให้กับนักเรียนค่ะ
เพราะเราเชื่อว่า ความสุขจะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะเปิดหัวใจของทุกคน ที่จะร่วมกันเรียนรู้ในวิชาการ และพัฒนาศักยภาพในทุกๆด้าน
Till I open my big mouth. I want to be me.
ตันนี่มันจริงไหม
ความสุขที่2นะคะคือความสุขของครูนั่นเองเราสร้างกระบวนการทำงานที่มีความผ่อนคลายนะคะไม่มีความเครียดนะคะลดความเครียดของคุณครูให้บรรยากาศมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนนะคะโดยผู้บริหารเองก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของครูว่าครูต้องการแบบไหนต้องการอย่างไรนะคะงานบางงานหรือกิจกรรมบางกิจกรรมที่มีความยุ่งยากซับซ้อนนะคะก็จะต้องรับฟังความคิดเห็นในผู้ปฏิบัติให้เกิดความสุขนะคะเกิดบรรยากาศที่มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะคะรวมถึงการลดการประเมินหรืองานเอกสารที่ยุ่งยากนะคะให้คุณครูนั้นได้ผ่อนคลายนะคะแล้วก็ใช้ ช่องทางการสื่อสารที่ นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้เช่นการซูมการพูดคุยผ่านกลุ่มไลน์การพูดคุยผ่านกลุ่ม Facebook กลุ่มปิดนี้เป็นต้นนะคะ
งานของครูเป็นงานที่หนัก แต่ต้องใช้ความอดทน ตั้งใจ พยายาม โดยมีความสุขกับงานที่ทำ จึงจะทำให้งานนั้นสำเร็จ
ความสุขที่3ค่ะผู้ปกครองมีความสุขทำอย่างไรเมื่อผู้ปกครองมอบความไว้วางใจนะคะส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนกับเรา ก็ จะต้อง ลดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองนะคะให้ผู้ปกครองนั้นได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาร่วมกับโรงเรียนการเน้นการมีส่วนร่วมเพื่อสร้าง เครือข่ายและพัฒนาร่วมกันนั่นคือความพึงพอใจนะคะความสุขร่วมกันค่ะ